ลิขสิทธิ์พรหมลิขิตช่อง 3จดละเอียดตั้งแต่บุคลิกไปจนถึงคำพูด จากความสำเร็จของละครบุพเพสันนิวาสเมื่อ 5 ปีก่อนทำให้ละครภาคต่ออย่างพรหมลิขิต เป็นที่พูดถึงและจับตามองอย่างคาดหวังตั้งแต่ช่อง 3 และบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น ประกาศว่าจะสานต่อความฟินจากรุ่นพ่อแม่อย่างคุณพี่หมื่นกับแม่การะเกดไปจนถึงรุ่นลูก ซึ่งสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์กรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์บมจ. BEC World BEC บอกว่าเรื่องเหล่านี้คนทำอย่างพวกเขาก็รู้ดีและตั้งใจกันอย่างเต็มที่ เพื่อไม่ให้บรรดาผู้รอคอยผิดหวังผู้รอคอยที่มีทั้งผู้ชมไปจนถึงบรรดาเอเจนซี่โฆษณาที่พากันจองซื้อเวลาโฆษณาแบบเนื่องแน่น แน่นทั้งที่เราขายแพงกว่าราคาปกติเขาบอก ทั้งยังให้รายละเอียดแบบยิ้มยิ้มว่าพรหมลิขิตจริงๆแล้วเป็นการขายแบบใหม่ของช่อง 3นั่นคือทั่วๆไปแล้วพอละครจะออนแอร์คำสั่งซื้อจากบรรดาเอเจนซี่โฆษณาถึงจะมา แต่พรหมลิขิตนี่เขาสั่งซื้อเขาจองกันมาตั้งแต่ไก่โห และไม่ใช่แค่ซื้อจ่ายเงินแล้วรอคอยดูสปอตที่จะออกอากาศช่วงพักเบรกเท่านั้น แต่เขาไปทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยจะมีว่าเขาขออยู่เบรกหนึ่งนะขอทำ VTR อยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ แล้วลูกค้าก็สามารถเอาไปทำประโยชน์ออนไลน์ของตนเองแล้วเดี๋ยวจะเห็น 2-3 อีเวนท์ที่เขาจะมี ขณะที่ราคาค่าโฆษณาของเรื่องนี้ก็ยังได้มากกว่าละครเรื่องอื่น โดยรวมเราขายแพงกว่าราคาปกติหมายความว่าปกติเคยให้ส่วนลดเท่านี้แต่เรื่องนี้ให้ส่วนลดน้อยลง ก็แปลว่าเขาจ่ายเงินเยอะขึ้นสุรินทร์ยังบอกด้วยว่าตอนนี้บริษัทยังได้มีการจดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับงานละครพรหมลิขิต ไว้เรียบร้อยแล้วพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสอะไรทั้งหลายนี้มันจะเป็นการจดทะเบียนเป็นเจ้าของสิทธิ์ IP ที่เราเรียกว่า IP Right ก็จะเป็นของกลุ่ม BEC World ทั้งหมด หมายความว่าปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำทีวีเพื่อที่จะทำละครแล้วออกอากาศหน้าจออย่างเดียว แต่มันมีหลายอย่างอย่างเวลาละครเราฮิตก็จะมีคนมาซื้อลิขสิทธิ์ซื้อ IP เรา เพื่อที่จะไปทำภาพยนตร์โฆษณา ยกตัวอย่างว่าอาจจะมีคนมาเอานักแสดงพระนางของเรา โป๊ป ธนวัฒน์ วัฒนพูด เบลล่า ราณีแคมเปญ อยู่ในชุดที่คนคุ้นเคยในละครอย่างนี้ก็เรียกว่าเสียค่าสิทธิ์ คือนอกจากคุณไปจ่ายค่าตัวดาราแล้ว คุณยังต้องเสียค่า IP หรือค่าลิขสิทธิ์ให้กับผมด้วยค่า character ด้วย หรือถ้าจะมีใครคิดทำสินค้าที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับละครเรื่องนี้ ก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์เช่นกัน พวกสินค้าก็จะมีเยอะซึ่งตอนนี้ก็มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อ เพื่อจะเอาไปทำหมวกทำหมอนทำอะไรแล้วแต่ เพราะว่าถึงเวลาคนดูเรื่องนี้พ่อค้าก็จะดูว่ามันฟินตรงไหนบ้าง จับตรงไหนเอาไปทำอะไรมั่งที่เป็น product เราก็จะไปจดเป็นทรัพย์สิทธิ์ทางปัญญาไว้หมดเลย บริษัทเอเจนซี่โฆษณาซึ่งสามารถขโมยซีนใดซีนหนึ่งที่เขารู้เลยว่ามันปัง เพื่อที่จะเอาไปก๊อป เอาไปเป็นโฆษณาเพราะโผล่มาแป๊บเดียวคนก็มี brand recall แล้ว ว่าเฮ้ย นี่ใช่นี่หว่า นั่นก็ด้วย ต่างๆ นานาเหล่านี้สุรินทร์บอกว่าจะเป็นที่มาของรายได้จากแหล่งซึ่งแตกต่างจากในอดีต ซึ่งละครเรื่องพรหมลิขิตจะเป็นเรื่องแรกซึ่งมีการจดลิขสิทธิ์ที่ครอบคลุมทุกอย่าง สมัยก่อนเวลาธุรกิจดีมากเราไม่มองพวกนี้เลยมันเหมือนเป็นเงินเล็ก แต่ว่าตอนนี้เราเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราบริหารทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์ เราก็อาจจะบาดเจ็บน้อยกว่าคนอื่น ก็ถือว่าเป็นโบนัส ส่วนการจดลิขสิทธิ์จะครอบคลุมไปถึงไหน และจะกระทบกับผู้ชมที่อยากจะแต่งตัวตาม อเจ้า ในเรื่องหรือไม่สุรินทร์ให้รายละเอียดว่า ครอบคลุมตั้งแต่ตัว character costume เอาง่ายๆแค่คุณแต่งตัวให้คนคิดว่านั่นคือ แม่การะเกด หรือหมื่นสุนทรเทวา แค่นี้ผมก็สามารถที่จะเอาเรื่องได้แล้ว เพราะผมไปจดทะเบียนเอาไว้แล้วว่า character แบบนี้แต่งตัวลักษณะนี้ รวมถึงประโยคในเรื่องที่ก็จะมีประโยคเด็ดพวกนี้ก็เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ ซึ่งเราสามารถจดไว้ได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลสุรินทร์บอกว่าก็อยู่ที่เจตนา คือถ้าบางคนเอาไปทำแล้วมันเล็กๆน้อยๆเราก็คงไม่ใส่ใจไปฟ้องหรอก แต่ถ้าทำเป็นเรื่องเป็นราวทำเป็นธุรกิจนั่นก็อีกเรื่อง ซึ่งปกติแล้วบริษัทใหญ่ๆเขาไม่เสี่ยงหรอก ยังไงเขาก็จะมาติดต่อกับคนที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ ไม่มีใครอยากโดนเจ้าของลิขสิทธิ์ฟ้องหรอก ถ้าใช้ในเชิงพาณิชย์ถูกไหม แต่กับคนปกติที่เขาแต่งตัวกันเราก็คงไปเคลมไม่ได้มันอยู่ที่เจตนาทุกอย่างคือจบถ้ามาคุยกัน คนทั่วไปแต่งตัวย้อนยุคก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้แบบคิดเล็กคิดน้อยไม่ขนาดนั้น ทั้งนี้นอกจากประเทศไทยที่พรหมลิขิตได้เริ่มออกอากาศแล้วยังมีผู้ชมในอีก10ประเทศอาทิพม่าลาว เวียดนามกัมพูชาเกาหลีจีนและอื่นๆที่ได้ดูไปพร้อมๆกัน